ฟังดีที่พอมาแทงก็ไม่ทีอยากที่จะหลบหลีกแต่ก็วิ่งลงไปทีละครั้งไม่มีงานนี่มึงได้ตายกันทีวัดกันด้วยคำไม่ได้ตัดสินมึงน่ะซวยแล้วที่มาเจอกับกูในยกแรกลามของมึงมันไม่ได้ครึ่งบทกรรมการจงชี้แจงอ่ะคำแสลงของมึงมันแป๊กถ้าจะแพ้คงไม่แปลกจะมาชนะกูได้ไงเพราะรามมึงน่ะห่วยแตกอย่ามัวไปเสียเวลาที่ลามตัวเองให้สับสนเพราะบทกรของกูฟังดูก็คนเหนือคนขอบสังเวียนน้ำมันสูงระวังจะถอยจนตกลงไม่มีใครคอยรับมึงมีแต่คนทีหัวส่งไอ้เรื่องดีกรีไม่ต้องไปวัดกูเกิน100ดีกรีถ้าคิดว่าลำมึงใช้ได้แล้วก็กลับไปคิดดูอีกทีพอจบเพลงนี้มีเวลาให้มึงคิดอีก1 ปีไปทบทวนให้ดีในบทกวีกูไม่มีปานีมึงนำมวยรับแต่กูนำมวยลุกมัดกูออกไปเป็นชุดไม่มีหยุดโดนทุกจุดตั้งใจฟังดีที่พอมาแทงก็ไม่ทีอยากที่จะหลบหลีกแต่ก็วิ่งลงไปทีละครั้งไม่มีงานนี่มึงได้ตายกันทีวัดกันด้วยคำไม่ได้ตัดสินใจฟังดีที่พอมาแทงก็ไม่ทีอยากที่จะหลบหลีกแต่ก็วิ่งลงไปทีละครั้งไม่มีงานนี่มึงได้ตายกันทีวัดกันด้วยคำไม่ได้ตัดสินใจฟังดีที่พอมาแทงก็ไม่ทีอยากที่จะหลบหลีกแต่ก็วิ่งลงไปทีละครั้งไม่มีงานนี่มึงได้ตายกันทีวัดกันด้วยคำไม่ได้ตัดสิน
วัดกันด้วยคำอ่ะไม่ใช่ที่ศักดิ์ศรีอ่ะ
โย่มึงคือความหมายในพจนานุกรมของคำว่าห้าวมึงคือความคิดโง่ๆของคนไม่เห็นคุณค่าของข้าวมึงคือไม่มีประโยชน์อีก999อย่างมึงคือเหมือนเดิมไม่มีความต่างก็เพราะมึงคือบางอย่างที่กูเองนั้นยังไม่อยากจะมองมึงอย่าอะไรอาวรณ์คุณแม่อยู่ไหนมารับกลับไปพานอนก่อนจะดูละครทำไมไม่สอนว่าอย่ายืนตากฝนเดี๋ยวฟ้าจะผ่ากระบาลมึงแค่ในพานที่ไม่มีมีดสักเล่มแต่ตกอยู่ในหลุมพรางแต่ไม่มีเชือกสักเส้นไม่มีให้เลือกสักทางไก่มันอยากเสือกจะเล่นก็ต้องถูกเชือดและวางหรือแค่รอยเลือดที่จางกูเป็นคนเลือกที่คางมันไม่ใช่ทางของนายแต่นี่คือปลายของทางต้องกลับบ้านของยายมันหมดเวลาของนายคนถึงตอนปมต้องคายนิทานตอนท้ายมันเขียนว่าแกะดำต้องตาย